สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนทราบไหมเอ่ยว่ามนุษย์มีความต้องการสินค้าในการดำรงชีวิตมากมาย สินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จึงมีทั้งสินค้าที่จำเป็น และสินค้าที่เป็นความต้องการของมนุษย์เอง ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าสินค้าประเภทใดที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตกันบ้าง เรามาดูความหมายกันก่อนค่ะ สินค้า หมายถึง สิ่งที่สามารถนำมาซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนกัน เพื่อตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ นักเรียนรู้กันแล้วว่าความหมายของสินค้าคืออะไร ทีนี้เรามาดูว่ามีสินค้าใดบ้างที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ สินค้าที่มีความจำเป็นต่อมนุษย์ของเรา เราเรียกกันสั้นๆว่าปัจจัยสี่ค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับความหมายของปัจจัยสี่ที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์กันค่ะ ปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่คือสินค้าที่ตอบสนองต่อความต้องการทางด้านร่างกายของมนุษย์ ปัจจัยสี่ประกอบด้วย หนึ่ง อาหาร สอง ที่อยู่อาศัย สาม เครื่องนุ่งห่ม และ สี่ ยารักษาโรค ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าปัจจัยสี่มีความสำคัญต่อนักเรียนอย่างไร เราไปเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ หนึ่ง อาหาร อาหารเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต คนเราบริโภคอาหารเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต แข็งแรง และมีภูมิคุ้มกัน สอง ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยเป็นที่พักอาศัยของคนเรา และสมาชิกในครอบครัว เพื่อคุ้มกันแดด ฝน อากาศที่หนาวเย็น สามารถป้องกันอันตรายต่างๆได้ สาม เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งห่มเป็นสิ่งห่อหุ้มปกปิดร่างกาย คนเราสวมใส่เสื้อผ้าเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น และ สี่ ยารักษาโรค ยารักษาโรคเป็นสิ่งที่ใช้รักษา ป้องกันโรค หรือบำรุงร่างกายในยามเจ็บป่วย นอกจากปัจจัยสี่แล้ว ยังมีสินค้าอีกมากมายที่มีบทบาทต่อการดำรงชีวิต เช่น แว่นตา ช่วยให้เรามองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ร่ม ช่วยกันแดด กันฝน แปรงสีฟันและยาสีฟัน ช่วยทำความสะอาดฟัน นอกจากสินค้าที่จำเป็นในการดำรงชีวิตแล้ว ยังมีสินค้าที่เป็นความต้องการของมนุษย์ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง สินค้าที่เป็นความต้องการของมนุษย์ คือ สินค้าที่คนเราอยากได้เพื่ออำนวยความสะดวก หรือเกิดความพอใจ อาจเป็นสินค้าที่จำเป็น หรือไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น รองเท้า กระเป๋า โทรทัศน์ โทรศัพท์ เรามาดูกันว่าสินค้านั้นมีประโยชน์กันอย่างไร ประโยชน์ของสินค้า สินค้าไม่ว่าจะเป็นสิ่งจำเป็นหรือเป็นความต้องการ ล้วนมีประโยชน์และคุณค่านั้นขึ้นอยู่กับการนำมาใช้ของมนุษย์เอง เช่น รถยนต์ หากเราซื้อมาเพื่อนำมาใช้รับจ้างขนของ รถยนต์ก็จะมีประโยชน์มากกว่า ซื้อเพื่อขับไปเที่ยวเล่น คอมพิวเตอร์ หากซื้อไว้เพื่อใช้ทำงาน หรือสืบค้นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็จะมีประโยชน์มากกว่า และก็มีคุณค่ามากกว่าซื้อมาเล่นเกม วันนี้นักเรียนทราบแล้วว่า สินค้าที่จำเป็นในการดำรงชีวิต มีอะไรบ้าง สำคัญกับการดำรงชีวิตอย่างไร อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ